ทย์นะคะให้เขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะเริ่มที่ข้อแรกก่อน 36 เรารู้อยู่แล้ว 36 คือ6คูณ6แต่ 6 อ่ะมันยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะเราก็ต้องเป็น2คูณ3คูณ2คูณ3แล้วค่อยจัดอยู่ในรูปเลขยกกำลังนะ2คูณกัน2ครั้งก็2ยกกำลัง2คูณกับ3ยกกำลัง2นะคะ ถึงจะตอบได้นะเพราะว่า2กับ3นี่เป็น prime number หรือว่าเป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ 1,000 ล่ะ เรารู้ว่า 1,000 คือ2คูณ500 500 คือ2คูณ250 250 คือ2คูณด้วย125 125 คือ5คูณ5คูณ5ใช่ไหม125นะจากนั้นเราก็จัดรูปนะอยู่ในรูปของ2ยกกำลัง3คูณด้วย5ยกกำลัง3ส่วน1297นี่ ถ้าเป็น prime number มันก็ต้องลงท้ายด้วย3ได้เนาะ1297อ่ะ ลงท้ายด้วย ไม่7ก็3อ่ะ เดี๋ยวนะ1297 2197ใช่ไหม2197 prime number อะไรวะ อันนี้ยากอะคิดไม่ออกเดี๋ยวไปก่อนไปต่อก่อนนะคะอันนี้13แน่นอน13คูณ13ได้169แต่ทศนิยม2ตำแหน่ง นะเพราะฉะนั้นต้องเป็น 1.3 ยกกำลัง2เพราะ13คูณกัน2ครั้งได้169ตัวเลขมันได้แล้วทศนิยมมันเป็น2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเวลาแบ่ง2ตัวก็ตัวละ1นะคะก็เลยเหลือ 1.3 ยกกำลัง2 343นี่คุ้นมากเลยอ่ะมันคือ70มันคือ7เนาะ7ยกกำลัง3แต่ต้องบอกว่าเป็นลบ7ดีกว่ายกกำลัง3เพราะว่า ผลลัพธ์ออกมาติดลบ แล้วเลขยกกำลังมันยกกำลังเป็นเลขคี่นะคะเพราะฉะนั้น7คูณ7เป็น49 49คูณ7 343นะคะถ้าจะให้ติดลบต้องเป็นลบ7ยกกำลัง3 500 500คือ5คูณ100 100คือ5คูณ20 20คือ5คูณ4 4คือ2คูณ2ก็จะได้เป็น2ยกกำลัง2คูณ5ยกกำลัง3 ข้อต่อไป 480 มันคล้ายๆการแยกตัวประกอบนั่นเองนะ 480 คือ 2 คูณด้วย 240 240 คือ 2 คูณด้วย 120 120 คูณ 2 คูณด้วย 60 60 คือ 2 คูณด้วย 30 30 คือ 2 คูณด้วย 15 15 คือ 2 คูณด้วย 3 แล้วเราก็มาจัดรูป 1 2 3 4 5 เป็น 2 ยกกำลัง 5 คูณกับอะไรฮะ 5 คูณ 3 นะ ข้างบนนี้ 256 256 คือ มันก็คือ 2 ยกกำลัง 3 เนี่ยได้ 8 8 2 16 16 2 32 32 2 เป็น 64 64 2 คือ 128 128 2 เป็น 256 นะคะ เพราะฉะนั้น 2 ยกกำลัง 3 คือ 8 เอา 2 ยกกำลัง 5 คือ 32 ดีกว่า คูณกับ 2 อีกทีก็เป็น 64 คูณกับ 2 อีกทีเป็น 128 คูณกับ 2 อีกทีเป็น 256 เพราะฉะนั้น 5 6 7 8 256 คือ 2 ยกกำลัง 8 ลบ 8 ก็คือ 2 ยกกำลัง 3 125 ก็คือ 5 ยกกำลัง 3 นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ 2 ส่วน 5 แต่ใส่ลบเข้าไปข้างหน้า แล้วก็ยกกำลัง 3 ทำไมใส่ลบ เพราะว่ายกกำลัง 3 มันติดลบ นะคะ แล้วทั้งหมดนี้ก็ยกกำลัง 3 ก็เลยรวบไปเลยว่าเป็นยกกำลัง 3 27 คือ 3 ยกกำลัง 3 แต่ว่า 3 เนี่ยไม่ใช่ 3 เฉยๆ เพราะว่าทศนิยมผลลัพธ์มันคือลบมันคือ 3 ตำแหน่ง เมื่อกระจายเป็น 3 ตัวก็ต้องเป็น 0.3 ไม่มีวงเล็บก็ได้นะ เพราะว่าไม่มีเครื่องหมาย บวกลบอยู่แล้ว 32 ลบ 32 คืออะไร 2 ยกกำลัง 5 2 4 3 2 4 3 คืออะไรนะ 2 4 3 จำไม่ได้ ตัวนี้ข้ามไปก่อนเนาะ 2 4 3 จำไม่ได้ 1 4 ตัวนี้ก็ยากอีก แต่ลักษณะมันเหมือนจะเป็น 11 เลย ถูกต้อง สังเกตจากตรงนี้ไง เพราะ 11 คูณกัน 2 ตัวได้ 121 121 คูณอีก 11 ก็ 1331 ตามที่เคยทำ แล้วคูณอีก 11 เนี่ย มันก็เลยเป็น 14641 สังเกตจากตรงนี้ อันนี้มันก็ 1 ตัวนี้ก็ 4 แล้วตัวนี้ก็ตรงกลาง ลักษณะของ 11 ยกกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือ 11 ยกกำลัง 4 1,200 ล่ะ 1,200 ก็คือ 2 คูณ 600 600 ก็คือ 2 คูณ 300 300 คือ 2 คูณ 150 150 คือ 2 คูณ 75 75 คือ 5 คูณ 5 คูณ 15 15 คือ 3 คูณ 5 เสร็จแล้วก็มาจัด 2 ยกกำลัง 1 2 3 4 2 ยกกำลัง 4 5 ยกกำลัง 2 คูณกับ 3 นะคะ 729 729 ล่ะ <coughs> ตัวนี้ไม่คุ้นเลย 729 243 นี่คุ้นอยู่แต่นึกไม่ออก ตัวนี้นึกไม่ออกเหมือนกัน ตัวนี้นึกไม่ออก อ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ แต่ข้างล่างเนี่ย 125 รู้ว่า 5 ยกกำลัง 3 แน่นอน ตัวนี้มันต้องเป็นอะไรที่ยกกำลัง 3 นะ ที่ลงท้ายด้วย 9 อ่ะ มันควรจะยกกำลัง 3 ใช่ไหม แต่ก็ไม่รู้นะ ตัวนี้ทำไม่ได้ 3 ข้อนะ ติดไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเจอแล้วค่อยมาหา เจอแล้วค่อยมาหาคำตอบนะคะ คือตอนนี้ถ้าเราฝึกทำไปเรื่อยๆ มันก็พอได้แล้วแหละ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ทุกอันนะคะ